เบาวัดสิหมดผู้เฝ้าขันโยมจะ ลำแล้ว เพิ่นหลวงพ่อหลวงพี่ทั้งพี่เน้นสิเกิดแย่ขันอดอยากแนวฉัน เกิดเป็นวันทนทุกข์ที่นั่งโซหิวลา น้อยกะลานี้ซ้ำลงทำกะบ่หวงก็เจกวางต่อกวางก็ไป จอย บ่ห่วงไผ นางดอกนา จากทาง เฮ็ดเบื้องแล้วสองฝ่ายนี้ก็ หนีบ่พ้นต้องได้เพิ่งอาศัยกัน พระก็อาศัยโยมโยมก็อาศัยพระบ่ละเลยกันได้ พระอาศัยชาวบ้านได้ทำทานสร้างก่อพอได้สืบต่อเขาพระธรรมเจ้าให้อยู่ยืนพิธีการภาคพื้นต่างๆบ่วางป่า โยมอาศัยคุณพระจังคอยเป็นพิธีใด เป็นหรือตายบ่มีมมแสนและทมทาคิดที ยามเผายามกี้พระบ่ทำกะบ่แล้วผู้ใดพอกะดังกัน ด้วยเหตุนั้นในเฮาเบิ่งแลกันแน่ดื้อ เป็นจังหันอุปถัมภ์ยายคอนแขนใด วัดที่สอดใจเหลื่อมขันเฮาเพียรตั้งต่อขาดโยมแม่โยมพ่อมันนักแล้วตอนนั้นบ่มีมันโลกโยคงก่อนสิคงสิขอทรงโครงเสียง ฟังจำเนียงสุภาษิตที่กล่าวพาทิตานว่าวัดอาศัยบ้านทั้งสองทางได้โยสวยเพิ่นก็ยังได้ว่าวัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยวัดและบ้านผลัดกันช่วยจึงอวยชัยถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางอย่าเสื่องไหลทีมลืมคำพุทธวาทประกาศเพียงคำนี้จำไว้อย่าจะลื ม จังว่าฟ้ามืดคืมกะสิเติมทางใจ บัดนี้ก่อนสิไก่คุณโยมสิบอกข้ามีบ้านบอกสถานบนเฮายังมาอยู่ทางใดพันสิว่าฉันพิมพาสิบอกเจ้าให้จำไว้ก็อย่าลืมวัดนูนศิลา บ้านฝายหิน ตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพนั่นละเจ้าเป็นมองอยู่ปัจจุบัน บ้านต่อไป บ้านต่อไปอนาคตซองบ่เห็นดอกภายหน้าคิดไปไปมามาหลายตลบหลายบันฉันพิมพาคนใจง่ายขันแม่นโยมทั้งปากขาดบ่นายหรือเสียมาอยู่พี่สาจำไม่จวงใจ ดอกนาคุณโยมเอ้ย อยากก่อนเด้อไก่ก่อนเด้อ ลาก่อนเด้ออย่าง่อยเหงา เฮาสิไลละหัวดอกดวงศิลาพัว หัวศิลาสะพันคามน้ำที่มันไก่น้ำแทงอ้อมศิลาจากแกงแกงศิลาจากต้มรสคือสมสีหางคม อยู่นี่ดื้อ พวกดอกอมบัดนี้ บัดนี้จังว่าพวกดอกจังว่ากีบข้าวต้มใบตองห่อยะเลียมา ดื้อกันนิกาที่ขาวนวลอย่ากำผู้ดำปือหัวเออคือศิลาวานอุบลบานศิลาดอกแขนศอกไก่กำปั้นคือฉันขาสิห่างยุนจังว่าอมเอ้ยอม ไผ่บ่จมน้ำกันไผ่ผู้ลืมตัวฉันสื่อสะเดอสูญหา มามานี่ เอาละเด้อฉันก็ลาโยมแล้วขอไว้พรสอนจงสมประสงค์ทุกท่านบ้านแห่งครัวสุขคน อายุนั้นในเจ้ายืนยาวมันสารพันขามลวงสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยน้อยใหญ่ทั้งปวง มีปวดหัวปวดท้องเป็นมาลองจ้องแจ้งแห้งน้อยให้คอยหา ยอุบาทภัยพยาให้ไก่ห่างแสนว่าที่ข้าอยู่โก ตุสัพพทาบุญจงมาเป็นกำแพงแข็งคือเพชรแบดระวังเป็นชัดกลาง จังว่าวันนั้นนั้นผิวพรรณผุดพองเนื้อนวลดังแป้งแถลงว่าให้แจ่มใส อันว่าไฟหรือฟ้าหรือน้ำหนาน้ำตาหรือขาโปแข็งเกี้ยวให้กลมเลี้ยวของสวยคือกวยเจ้าตอนล้ำสู่ขานั้นขอให้สุขเลิศล้ำอย่าต่อยตำตกตูให้เจ้าโศกทั้งกายให้สบายทั้งใจ พองใส ทั้งเนื้อ โศกให้หลายเหือล้นเมืองคนไก่ยาทอโศกให้มีมาสักให้มีเกิน เงินก็ให้มีพอคำไม่อ้ออ้างแน่นน้ำแข็งเจ้าผู้เดียวพลังนั้นขอให้บุญกอดเกี่ยวกอดเกี่ยวพันธนัง ให้กำลังเจ้าแข็งให้เหือแห้งเจ้าหานคือท่าสารในหนังกระดังไพศาลสร้างคือดังน้องนางลามิสาขาน้อยนอขอให้พรเสียขอ จงนำข้า โก สุข นานทอเดอจากไทย ญาติโยมทั้งหลายอาตมาภาพทั้งสามรูปได้ช่วยกันฝากธรรมะแก่ทุกท่านมาสมควรจะนำไปเป็นข้อวัดปฏิบัติดัดจริตนิสัยใจกายของตนตามสมควรแก่อัตภาพแล้วบัดนี้อาตมาภาพทั้งสามรูปขอโอกาสยุติการแสดงพระธรรมเทศนาลงณตรงนี้ก่อนอื่นอาตมาภาพทั้งหลายขอประนมมือตั้งสัตยาธิฐานอ้างอิงคุณพระรัตนตรัยอดิศัยบุญญาเขตขอจงเป็นฉัตรแก้วกันเกตสิริสวัสดิ์พิพัฒน์มงคล ขอให้สมบูรณ์พูนผลทุกท่วนนาอันหนึ่งกองการกุศลที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูภาวนาธรรมวิสุทธิ์รองเจ้าคณะอำเภอปากคาดพร้อมด้วยพระสงฆ์สามเณรและญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมกันกระทำบำเพ็ญมาขอจงเป็นประหนึ่งนาวาสังเภาทองธรรมชาติอันนายช่างชาญฉลาดจำลองทำให้วิจิตรพิสดารด้วยดีแล้วพาท่านทั้งหลายลอยละเรื่อยเอื่อยไปถึงเมืองแก้วกล่าวแล้วคืออมตะมหานฤพานดังปรารถนา และในปัจจุบันนี้ขอทุกท่านจงเป็นผู้มีโชคมีลาภอันประเสริฐปราศจากภัยพิบัตินานาประการขอให้สุขเกษมสำราญด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวันนะสุขะพละพร้อมปฏิภาณธนสารสมบัติทุกประการรับประทานวิสัชนามาก็สมควรแก่เวลาขอสมมติยุติลงแต่เพียงนี้ เอวังก็มี ด้วยประการฉนี้
สาธุขออนุโมทนา กับท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ได้บริจาคกัณฑ์เทศน์ในวันนี้ เนื่องจากว่าเป็นวันเกิดของท่านพระครู ภาวนาธรรมวิสุทธิ์ และเป็นวันที่ท่านได้ฉลองสัญญาบัตรพัดยศ รองเจ้าคณะอำเภอปากคาดพร้อมกันนั้นท่านก็ยังเป็นผู้มีจิตใจอันกว้างขวาง เพื่อแผ่ อาตมา บูชาท่านเป็นเทพ ลุ่มแม่น้ำของรูปหนึ่ง ถึงแม้จะเป็นเพื่อนกันเป็นสหายกัน ก็นับถือว่าเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่เป็นทั้งพ่อ เป็นทั้งครูบาอาจารย์ นี่ท่าน นำเอาเพื่อนทั้งสามเนี่ยมาฉลองให้ ประโยคสี่เจ้าคณะอำเภอโพนพิสัยก็เป็นเพื่อนกัน เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดได้ด็อกเตอร์สองสาขา นี่ก็เป็นเพื่อนกัน อาตมา ถ้าท่านสาธุชนดู เอ๊ะทำไมไปเป็นเพื่อนคนแก่คนเฒ่า อ่าตัวเองยังหนุ่มๆอายุทอกันย่าย แต่ว่าว่าเฒ่าซื่อๆไปน้ำมูเนี่ย อ่าไปน้ำมูเนี่ยเสียเปรียบมูอยู่ตลอด อ่า อ่า ลังลังหม่องเขาเอิ้นหลวงพี่อยู่ขั้น ขั้นนั่นแทหัวใหม่ๆขั้นขั้นว่าแทหัวเขาเอิ้นหลวงตาอยู่เพราะว่าผมมันหงอก ก็เลยคิดถึงเพื่อนว่าโอ้ งานนี่ลงทุนหลายก็เลยปรึกษากันกับเจ้าคณะอำเภอ โพนพิสัย เฮาสิไปซอยเพื่อนได้ยังไง ก็เลยว่าเอาจังซี่ เขาเคยเอา เครื่องครัวเข้าไป โรงครัวเพิ่นเพิ่นนั่นหาคน จัดการเองดอกเฮามาไปสร้างโรงครัวซอยเพิ่น คนนี้ย้ายไปแจก ผลไม้รากไม้มาตั้งแต่ตลาดเมืองทองอุดร มาสองพันรถรถละหมื่นกว่าบาท แล้วก็เลยประกาศบอกลูกศิษย์นำหลวงพ่อจะไปเทศงานเจ้าของก็จะเทศให้เจ้าของฟังน้ำให้ไม่ออกฟังน้ำที่นี่ผู้ใดสิมาช่วยกันเทศหลวงพ่อมาทำไม คุณอนันทวดี อินดีศรีเนี่ยแล้วก็เลยว่าเอาหลวงพ่อหนูให้ ห้าพันสั่นก็เลยได้ผู้หนึ่ง ผู้ที่สองก็เลย คุณคำไพ ทัศน์อีกห้าพันในคนที่สองอีกผู้หนึ่งก็คือ นางยุแรน หนองคายบริจาค เป็นโอนเขาไปที่บัญชีหลวงพ่อวันนี้พอบัญชีพ่อมันไปมา เห็นว่า อ่าก็เลยบอกเพื่อนว่าว่าต้องห่วงกันการเทศเด้อเขาจะจัดการเองเราเพิ่นก็จะไปเทศเองว่าจะเนี่ย อ่าบอกอ่าพระผู้สมภาร อ่าจัดการเองเอาเพราะฉะนั้นก็เลยอ่าให้ผู้ใหญ่ อาวิเชียนเป็นตัวแทนถวายให้แน่นี่สองลูกเด้อเจ้าของก็เจ้าถวายมาแล้วอยู่ในบัญชีผมอยู่อยู่ในธนาคารเอง อ่ะไปถวาย อันผู้ว่าเทศนี่ก็เป็นเซี่ยวกันเนี่ยก็ได้อ่าเจ้าคณะอำเภออ่าว่าที่เจ้าคณะอำเภออันอุบลรัตน์ อันหลวงพ่อพิมพานี่ก็เป็นอ้ายฮักมาเนี่ย ก็จะได้เป็นอ้ายฮักเป็นอย่างที่ เจ้าของลอยเอาตำราเพิ่นมาหากิน โดยที่ว่าไม่ได้ไปเรียนหนังสือหลังจากเกษียณแล้วแต่ก่อนเป็นผอ.อยู่ศรีใหม่ หลังจากเกษียณแล้วก็เราก็มีงานทำแล้วเหงาก็เลยฟัง YouTube ฟังไปฟังมามันเข้าหัว สมองจื้อได้ไหม เราก็ไปเห็นหนังสือหลวงพ่อพิมพาเนี่ยเรื่องมหาแดงก็เลยเอามาท่องเล่นเอาไปเอามากับตัวมูอยากไปเทศน้ำมูแห้งหลาย ตัวว่าเป็นนักเทศน์เขาไปไปน้ำ คันไปเทศน์เราไม่ออกก็ ขอน้ำวัดละบัดนี้ ก็เพราะจะได้เป็นนักเทศน์มาแต่คนนี้ เขาเลยเอิ้นนักเทศน์อัจฉริยะก็เลยนำตามหาว่าผู้ที่แต่งมหาแดงคือแต่งคักแท้ใจปัญญาแบบใดแต่งมันก็ยังสละสลวยแต่บทก่อนดังๆนำหากัน พอดีมือหนึ่งลูกศิษย์เขาม้นไปเทศน์อยู่ อำเภอชุมแพใกล้ๆวัดกับเพิ่นนั่นแหละ เขาถวายกันเทศน์ห้าพัน ก็เลย ว่าเงินกันเทศน์นี่บ่เอาดอกไว้สินำหาบุคคลผู้นี้ก็น่าว่าซั่นได้ถามลูกน้องว่าเพิ่นอยู่นี่ล่ะอยู่ใกล้ๆไป ยกถวายเป็นครูบาอาจารย์ยก ถวายกันเทศน์เนี่ยหมดเลยเมื่อนั้นไปเทศน์ฟรีวันดอก เป็นอ้ายเป็นน้องกันเด้อที่ห้องว่าซั่นก็เลยสืบเนื่องกันมาแต่พุ่น มีงานก็เลยเอื้อนกันมาซะเนี่ย อ่าเอื้อนกันมาไปมองนั่นมองนี่ก็เลยโทรไปเออหลวงพี่มีงานเทศเด้อมาเทศซอยน้องชายนะเราก็มากันมือใดเรานั่นติดขัดกับบ่ได้มากันมือใดเราว่างเราก็มา เอาบาดนี้คารวะซะบาดนี้คารวะเราก็สิถวายอ่า กันเทศอ่าเป็นเครื่องผลไม้ล้างมือ เออาวาเอกายเยสัก ความกันเลยยายความกันเลย